ค่ะ ได้รับผลิตภัณฑ์จาก ยูมิพัฒน์กรุ๊ปอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอียงกล่องทางด้านนี้ ชึบต้องด้านนี้
อ๋อทางนี้เหรอ
ยื่นมาเอาคอกล่องยื่นมาตรงๆ ชึบ
นี่ เดี๋ยวเราเช็คดูนะคะ ว่ามีอะไร วันนี้กล่องไม่ใหญ่ แต่สั่งยาสีฟันนะ จะได้ยาสีฟันไหม อืม เราได้ที่ปิดอย่างดี อืม เขาบอกว่าไม่ให้เห็นกรรไกร อาวุธ ไม่ใช่หรอก เราก็ต้องเอากรรไกรแกะ อืม อืม ดูสิ นี่ ยาสีฟัน อ่า ดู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 มีกี่หลอด
สี่
ให้เห็นคนมั่งนะ อย่าเห็นแต่ของ อืม สี่หลอด สี่หลอด กล่องเปล่า เย้ สุดยอด